ไม่ใช่หรอก
น้องน้องกะเพราชื่ออะไรคะ
เนี่ย ก็ก็ช่วย
ก้านกล้วยก็ชื่อก้านกล้วยไง น้องกะเพราชื่ออะไรไหนบอกคุณแม่หน่อย
นี่นกกระเหาธัญญาชัวชาวิกุล
นามสกุลอะไรนะ
นางคุณธัญญาชัวชาวิกุล
แล้วน้องกะเพราจะเรียนโรงเรียนแล้วเหรอ หนูจะเข้าโรงเรียนแล้วเหรอคะ หืม จะเข้าโรงเรียนหรือยัง หืม จะเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
โรงเรียนอนุบาล
แล้วหนู แล้วหนูจะเรียนอนุบาลแล้วเหรอโรงเรียนอนุบาลอะไรคะ
ชาชาติเอ็ดดา
สารสาสน์เอกตาอยู่ที่ไหนอ่ะ
งูเอ็ดดา
เหรอ
มาให้ครูสอนเอ็ดดา
ให้ครูสอนหนังสือเหรอคะ แล้วไปโรงเรียนกับใครคะ
ไปโรงเรียนกับพี่เบฟ
เหรอคะ
ไปโรงเรียนกับพี่เบน
เหรอ
ไปโรงเรียนกับพี่บอล
เหรอคะคุณแม่หนูชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ยาสุวชาวิกุลไม่ใช่ยาเนื้อสุวชาวิกุล
เหรอแล้วพี่เป๊ปชื่ออะไรอ่ะ
ที่เป็นชื่อ
ชื่ออะไรนะพี่เป๊ปอ่ะ
มันชื่อ
สงสัยลืมแล้วพี่เป๊ปชื่ออะไรนะ
รถวัดสุดวัดทวิกุล
ไม่ได้ยินเลย ไหนส่งจูบหน่อยจุ๊บ